สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกผลการประกวดที่น่าสนใจมาก ๆ ครับ กิจกรรม 1414 plus Contest ครั้งที่ 4 Digital Featuring เพริศพริ้งกับ AI นะครับ ซึ่งจัดในงานสมัชชาคนตาบอดแห่งชาติครั้งที่ 28 ข้อมูลเราก็มาจากประกาศผลอย่างเป็นทางการเลย คือเขาเน้นการทำงานร่วมกันระหว่างความคิดคนกับ AI นี่แหละครับ
ใช่ค่ะ คือแนวคิดหลักนี่น่าสนใจมาก ความคิดมนุษย์และ AI หัวใจดิจิทัล คำว่า featuring นี่มันแบบว่าไม่ใช่แค่ใช้ AI เป็นเครื่องมือเนาะ แต่มันเหมือนทำงานด้วยกัน เป็นคู่หูกันเลย ซึ่งผลที่ออกมานี่ก็สะท้อนตรงนี้ดีทีเดียวค่ะ
ครับ น่าสนใจว่าการ featuring แบบนี้มันจะออกมาเป็นยังไงบ้าง งั้นเรามาไล่ดูผลรางวัลกันเลยดีกว่าครับ เริ่มจากรางวัลขวัญใจมหาชน หรือ Popular Vote รางวัล 2,000 บาทนะครับ ตกเป็นของคุณสุภัตราศรีตลาพินันท์ผลงานชื่อแม่ไก่แดงแสนขยันครับ
อ๋อ แม่ไก่แดงแสนขยัน ฟังดูเหมือนเป็นนิทานนะคะ หรืออาจจะเป็นเรื่องเล่าเด็กๆ อะไรแบบนี้ การใช้ AI มาช่วยตรงนี้ก็อาจจะแบบว่าช่วยสร้างโครงเรื่อง สร้างตัวละคร หรือสร้างภาพประกอบด้วย generative AI ก็ได้ทำให้เรื่องเล่าเดิมๆ มันดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาในยุคดิจิตอลนะคะ
เป็นไปได้เลยครับ แสดงว่า AI นี่ก็เข้ามาช่วยงานวรรณกรรมได้เหมือนกัน ถัดมานะครับเป็นรางวัลชมเชย มี 2 รางวัล รางวัลละ 2,000 บาท รางวัลแรกนี่ทีม AI กับหัวใจ 9 ดวง ผลงานคือคลื่นเอยคลื่นใจแอปพลิเคชันใดช่วยได้
ชื่อนี้แบบว่าชัดเจนเลยนะคะ น่าจะเป็นแอปพลิเคชันหรือไม่ก็เครื่องมือช่วยอะไรสักอย่าง การใช้ AI ในแอปก็อาจจะเกี่ยวกับการประมวลผลเสียง การให้ข้อมูลหรือว่าการช่วยเข้าถึงบริการต่างๆ คำว่าคลื่นใจนี่อาจจะสื่อถึงการช่วยเหลือด้านอารมณ์ก็ได้นะคะ หรือการนำทาง ซึ่ง AI เดี๋ยวนี้ก็เก่งขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ
ครับผม ส่วนรางวัลชมเชยอีกรางวัลนะครับ ทีมศิษย์และครู 2025 ผลงานไขข้อสงสัยเรื่องคำสันธานกับครูฝน อันนี้ชัดเลยครับ มาทางด้านการศึกษา
ใช่เลยค่ะ การเอา AI มาช่วยไขข้อสงสัยเรื่องเรียน อย่างเรื่องคำสันธานเนี่ย ก็อาจจะมาในรูปแชทบอทติวเตอร์ส่วนตัว ที่แบบตอบคำถามได้ อธิบายได้ ยกตัวอย่าง หรือสร้างแบบฝึกหัดให้เหมาะกับแต่ละคนเลยก็ได้ค่ะ ก็เป็นการใช้ AI สร้างการเรียนรู้ที่แบบว่าเฉพาะบุคคลมากขึ้น
ครับ จะเห็นว่าแค่รางวัลชมเชย ก็มีทั้งเครื่องมือช่วยเหลือ ทั้งการศึกษาแล้วนะครับ ต่อกันที่รางวัลรองชนะเลิศครับ เงินรางวัล 3,000 บาท ผู้ได้รับรางวัลคือ คุณพรพิทักษ์ มโนจิต ผลงานลาล่าร้องเพลงกับ AI เพลงก้าวไปด้วยกัน
โห ร้องเพลงกับ AI อันนี้น่าสนใจมากค่ะ อาจจะเป็นการใช้ AI ช่วยแต่งเพลงทำนอง เนื้อร้อง อะไรแบบนี้ หรืออาจจะเรียบเรียงดนตรี หรืออาจจะเป็นการใช้เทคโนโลยีสังเคราะห์เสียง สร้างเสียงร้องคู่ หรือแม้แต่ปรับแต่งเสียงร้องของเราเองก็ได้นะคะ เหมือนมีคู่หูเป็นนักดนตรีดิจิตอลเลย
ครับ แสดงว่า AI นี่ไม่ได้จำกัดแค่เรื่องข้อมูลแล้วจริง ๆ แต่ยังเข้ามาในกระบวนการสร้างสรรค์ศิลปะอย่างดนตรีได้ด้วย และแล้วก็มาถึงรางวัลสูงสุดครับ รางวัลชนะเลิศ เงินรางวัล 7,000 บาท ได้แก่ทีม The Best Team ครับ ผลงานเสียงที่ยังไม่จากไป
เสียงที่ยังไม่จากไป ชื่อนี้กระตุ้นความอยากรู้มากค่ะ มันอาจจะตีความได้หลายอย่างเลยนะคะ อาจจะเป็นการใช้ AI ช่วยฟื้นฟูหรือเก็บรักษาเสียงคนสำคัญ หรือเสียงที่มีความหมายทางประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม หรืออาจจะเป็นงานสร้างสรรค์ที่ใช้เสียงเป็นแกนหลักในการเล่าเรื่อง โดยมี AI ช่วยสร้างบรรยากาศหรือเอฟเฟกต์ซับซ้อน เป็นการใช้เทคโนโลยีเพื่อเชื่อมโยงกับความทรงจำหรือสร้างประสบการณ์ทางอารมณ์ที่ลึกซึ้งก็ได้ค่ะ
ฟังดูแล้วแต่ละผลงานนี้ตีความแล้วก็เอา AI มาใช้ได้หลากหลาย น่าทึ่งจริง ๆ ครับ สรุปแล้วเงินรางวัลทั้งหมดก็ 16,000 บาทนะครับ ทาง 1414 plus ผู้จัดก็แสดงความยินดีกับทุกท่าน แล้วก็ขอบคุณผู้เข้าร่วมทุกท่านเลยที่มาร่วมสร้างสรรค์ไอเดียกัน
ใช่ค่ะ ผลลัพธ์พวกนี้มันเป็นมากกว่าแค่รายชื่อผู้ชนะรางวัลนะคะ แต่มันคือภาพสะท้อนที่ชัดเจนเลยว่า การผสมผสานกัน ระหว่างความคิดสร้างสรรค์ของคน กับความสามารถของ AI เนี่ย มันเปิดประตูสู่ความเป็นไปได้ใหม่ ๆ ได้เยอะมากจริง ๆ ค่ะ
ใช่เลยครับ การประกวดครั้งนี้เหมือนเป็น showcase ที่ดีมาก ๆ เลย ที่ทำให้เราเห็นว่าแนวคิด ความคิดมนุษย์ และ AI หัวใจดิจิทัล มันเกิดขึ้นได้จริง แล้วการ featuring กันระหว่างคนกับ AI มันก็ออกมาเป็นรูปธรรมได้หลายแบบ ตั้งแต่เรื่องเล่า แอป การศึกษา ดนตรี ไปจนถึงงานที่อาจจะเกี่ยวกับอารมณ์ความทรงจำอะไรแบบนั้นเลยนะครับ
ค่ะ และนั่นก็นำไปสู่คำถามที่น่าสนใจให้เราคิดกันต่อนะคะ ว่านอกเหนือจากเวทีประกวดแบบนี้แล้วเนี่ย การผสมผสานศักยภาพระหว่างมนุษย์กับ AI แบบนี้ จะเข้ามาเปลี่ยนโฉมหน้าการสร้างสรรค์ การเรียนรู้ หรือแม้แต่การสื่อสารในชีวิตประจำวันของเราได้ยังไงอีกบ้าง แล้วจะมีรูปแบบการแสดงออกใหม่ ๆ อะไร หรือการใช้งาน AI ในฐานะคู่หูสร้างสรรค์แบบไหน ที่เราอาจจะยังนึกไม่ถึง เกิดขึ้นได้อีกในอนาคตอันใกล้นี้คะ
ภาพหูฟัง ไมโครโฟน และแถบเสียงตัดกัน ก่อนกระจายออก เป็นตัวหนังสือสีเงิน ปรากฏข้อความ The Best Teams เสนอ ในห้องทำงานที่โรงพยาบาล กริดชายหนุ่มหน้าตาดี นั่งอยู่ตรงข้ามคุณหมอ ใบหน้าของทั้งคู่เคร่งเครียด
จากการประเมินครั้งล่าสุด ถือว่าคุณทำออกมาได้ดีนะครับ แต่โรค PTSD เนี่ย นอกจากจะใช้ยาช่วยแล้ว ต้องใช้การบำบัดทางจิตแพทย์ร่วมด้วย เดี๋ยวผมจะให้คุณเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น เพื่อให้จิตแพทย์ช่วยประเมินอีกทีนะครับ
คุณหมอใช้มือวาดกลางอากาศ ภาพโฮโลแกรม รูปหุ่นจิตแพทย์ ปรากฏขึ้น
เดี๋ยวสวมนี่หน่อยนะคะ
กริดรับแว่น VR มาสวม ภาพย้อนอดีตผ่านแว่น VR